ละครเกม FC เรื่อง คุณยายพาสแตมและน้ำใสไปเที่ยว กัน อุ้ยหนูอยากไปสวนน้ำจังเลยค่ะคุณยายใช่ค่ะ ดูแลน้องเอาจักรยานไปไหมคะนั่งรถ โอ้อยากไปที่สุดเลยค่ะ อยากไปเลยนะพี่ น้องมาว่าพี่ก่อนเลย อุ้ยสวนนั่นไงคะ นั่นไงคะสวนน้ำ อู้สวนน้ำเหรอ แต่ว่านี่ไม่ใช่สวนน้ำนะ สวนน้ำเด็กน้อยมาก แบบนึง นี่มันไม่ใช่สวนน้ำนะ ที่วอเตอร์บลูมอะค่ะ วอเตอร์บูมค่ะ อุ้ยไม่ใช่ no way นี่ค่ะคุณยาย นั้นหลานไปแต่งตัวเลยค่ะ ปาน้องไปแต่งตัวกันได้เลยค่ะพี่ป้าย อุ้ยน้ำสนุกดีนะชอบเล่นเหมือนกัน หน้าร้อนมาก นี่ เสร็จแล้วนี่ โอ้โห ชุดว่ายน้ำพี่สวยมากๆเลยหนูชอบ แม่ของพี่มันเป็นสีเนื้อ นี่เห็นไหมดูดิ ดูของพี่นี่ น้องไปแต่งไวๆได้ค่ะ เดี๋ยว น้ำใส่ น้ำใส่ตุ๊กก็จะได้ มาเล่นเด้งดึงเด้งดึงกัน โอ้สนุกกันเล่น มีคนบอกว่าเล่นน้ำสนุกมากดูพี่ดูสิ ชุดว่ายน้ำสวยนะเนี่ยของพี่ไม่ค่อย ของพี่ ดูของพี่ไหมล่ะ คุณยายก็มาดูหนูเล่นคุณยายจะเล่น นั่นไงพี่อ่ะพี่ คุณยายมาดูหนูเล่นสิคะ ยายเล่นไม่ได้หรอก แม่หนูต่างหากแม่ยาย งั้นยายจะดูหลานเล่นน้ำ ค่ะ
ใช่กับตาย
มาไล่ไอติมกันไหม
เขา
ไปสิพี่ไปเย้
อย่างนี้ถูกสอง
มาเด้งดึงอยู่สูงไหม โอ้ยอยากเล่นอันนี้อ่ะได้ไหม
ไหน
เล่นอันไหนได้บ้างอ่ะน้องเล่นอันต่ำได้ไหมอ่ะพี่ ยังไม่ได้ไปล้างตัวเลยอ่ะเราเป็นเด็กอยู่เลย
มือสันร้อง
เราต้องเล่นน้ำเดี๋ยวต้องล้างตัวให้ ห้องน้ำ
สู้นี่
อ่ะน้องเอาห้องไหนพี่เอาห้องนี้ น้องเอาห้องนี้นะพี่เอาห้อง
เป็น
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเร็วๆน้อง มาเร็วๆค่ะ
หลักรถมาแล้ว
สแตม
โอ้ยตกกันนี่ยุดหนังยาเขาตกแกตกหน่อยต้องทำได้ใช้เอาใครเลี้ยง
อ่ะขึ้นมาเข้ามา
แต่มาตกนี่
มา อุ๊ยบอล
ตกดัง
อยากเล่นอันนั้นจังเลยค่ะ ไม่ได้สูงมากเลยนะสแตมเล่นไม่ได้หรอกพี่น้ำใสยังให้สแตมยังเล่นไม่ได้เลย
เอาไว้สาวๆนอนดิ
เดี๋ยวให้สแตมเล่น
ให้สตาร์ทนอนก่อนรอเพลงกลองอยู่เลย
สแตมก็ไม่
ฉันเหรอ
ไหนอยู่ไหนไหนอ่ะ แค่นี้ครับ
ว่า
แค่นี้ตามกฎหมาย
ลองเพลงของ
โอเค
ไงสาวๆก่อน
โอ้ยส
ให้สาวความเองหรือว่าเองทำงานไหนหรอ
แตมเล่นไม่ได้อ่ะ
รู้มันทำเอง
พี่บอกแล้วว่าอย่าให้สแตมเล่นน้ำ
สาวก่อนมาแล้ว
พี่บอกแล้วว่าอย่าเล่นนะส
ตาม
อ่ะ
แตม
สบายจะใคร
เที่ยวเที่ยวเที่ยวโอกาส
บอกใครโสมนะถูกดีก็ถึง ถ้ารถมันก็สนุกแกแล้ววะ ฮะอัศจรรย์ ฝันยัง เรา
ปลาสองตัว
นั่น เขาบอกเอานี่เขามาส่งขนมเขาบอกส่งก็แกฝันแน่เลย บอก
ปลาเกี่ยวกันสองตัวเขาเด็กหาปืน เอาปืนอยู่มันโดดอยู่ไหนยิกวะ
เขาบอก82เมื่อเช้าเลย เมียเขาฝัน
แปดกับปลากับสองตัวกับตามเก่าแล้ววะ
เมียเขาฝัน
สแตมเล่นไม่ได้อ่ะ
เมียเขาฝันใด ฝันเห็นคนนี่แหละคนที่ตายเนี่ย
สแตมพี่บอกว่ามันสูงสแตมเป็นเด็กน้อย
คนตายเนี่ยอายุ 82 ปี นี่นะไอ้มาส่งขนมหมดทีเดียวเมียหมฝันใดคงแพ้เลยมันว่ะ
พี่ยังไม่ให้เล่นเลยน้องเป็นเด็กอยู่นะ
เมียมันฝันเหม็นแต่ว่ามันชอบเรียนเบอร์
สแตมอยากเล่นนะคะ
มันซื้อลอตเตอรี่ที่นี่งวดนี้มันฝันได้82
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลยจะได้ถูก
น้องสแตมก็เล่นอันที่เป็นของเด็กน้อยสิ
ฟันต่ำฟันสายแค่นี้ฟันได้ตัวเดียวนี่แหละ
แม่ 82ก็ของแม่นเนาะฉันชอบเลยเดี๋ยวมันจะเอานี่ให้ตากันดู
ค่ะ ไม่ต้องร้องนะสแตม
แกกี่เลยก็บ้านให้ขี้แกแล้ววะ
ไม่ต้องร้องนะสแตม
ใช้เขามันรู้จะถึงตรงไหนหน่อยเดี๋ยวนี้เขา
ไม่เอาอ่ะพี่
ล่างหมดเดียว
ลงมาเลยไม่ต้องร้องไห้มามามาเดี๋ยวให้พี่อุ้ม
เขาล่างเขาสูงสองชั่วโมงเลย สูงนะ ถ้าฝันถ้าบ้านสูงกัน
มา
หมดเดียวมันสูงสองหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ช่วยอุ้มโอเคไหมสแตม
แต่สอง
คุณยาย
สาม
ยายน้องสแตมเนี่ย
สี่
เฮ้ยสแตมดู
เก่าเก่ามันไม่มา
น้องเล่นชิงช้าน้องเล่นสูงๆน้องก็เลยร้องอ่ะ
เก่า 02 02 4 82
หนูอายุยังไม่ถึงเลยจะให้เล่นได้ไงให้พี่เล่น
ตอนนี้ ตอนนี้ผ่าไปกลางมองสองถุง
ให้พี่น้ำใสเล่นไปก่อน
แต่สองถุง
โอ้
นะ
ยเนาะ
ให้พี่น้ำ
เนี่ยมาฟันว่าเห็นใต้ผ่อนเขาตัวเกี่ยวกันเลยเออ
เนาะ ที่พระไปกลางวังสององค์นั่นได้ป๋าแหละเห็นป๋าเหมือนมือกันเนาะ
ให้พี่น้ำใสเล่นไปไม่
ได้เลย
นี่
ให้น้องสแตมมาเล่น
โอ้ยออกแล้วแหละขนลุก ออกแค่
ปลาถูกมองนี่หัวมันเลย
ไม่ให้น้ำใสเล่น
บ้านเลขที่แกกับ82มันบอกไม่เช้านี่
สแตมไม่ต้องเล่นหรอกให้น้ำใสเลย
ยายอยากถูกเบอร์ไหมอ้าวทำไมถามงั้นเราวะ ฉันจะบอกยายด้วย
สแตมก็เล่นอันของเด็ก
เนี่ยฉันฝัน
ให้น้ำใสอยากไปด้วย
แต่ 82มันวางนี่แล้วมันก็เราอย่างนี้เลย
เอ้ยอย่าพี่หัดเล่นอันนั้นลูกไม่ต้อง
หมดแล้วเนี่ย
เล่นอะไรให้น้องเห็นอย่าไปเล่นให้น้องเห็น
ถ้าเป็นคนอย่างนี้ก็ถูกยุกสายมันฝันได้02ตัวเดียวเลยเดียวละ
บอกให้จับมือสแตมกลัวสแตมกลัว สแตมยังเด็กไม่รู้เรื่อง
หงสองกลมกา
สี่สิบขวด
เราใหญ่ 1 ขวดแล้วก็น้ำแข็ง
อ่ะเดี๋ยวพี่ลงนะ
20เป็น680
โอ้ยก็ด้วยสแตมช่วยด้วยสแตม
เขาเป็น
แบมช่วยด้วยเฮ้ยติด
ตัวใหม่นี่นี่
นี่นะ
นะ
พวกเก่าเนี่ยทำชมใหม่มาเฉย
ปะ
ทำตรงตัวใหม่นี่
คุณยายกลับบ้านกันเถอะ
ๆจ้า ต้องไปหาเลยเนี่ยแต่ทำถูกให้มันช่วย
ได้เลยหลานสแตม
ก็อันนั้นตีทองเนี่ยฝันเก่า
ค่ะ เหมือนน้องสแตมจะร้องไห้
เนี่ยฝันเป็นตรงกับที่เลยเนาะก็เข้าเรามาเช้าเนี่ยเดี๋ยวมาพอดีให้เราตรงกัน
มาตั้งแต่ พาสแตมไปกินขนมด้วย
มันบอกเลยไปสองระยะไปสองระยะเนี่ยฝันไม่เหมือนว่ะ นี่ต้องเกิดวินเบอร์ให้คนอื่นหน่อยแต่ผมหนานิสัยไม่ใหญ่เหรอ หมดเดียวมันบอกให้สื่อ02มาฝันไหนว่าเขาคนเฒ่ามาบอกมา 02 ผมก็ออก 02ตรง
น้องสแตมยังเป็น
อีทีนี้ฝันแบบแปดกระทงเลย
ตรงมาฟันตรงกันมันก็ผมนี่
ตรงกระตาเสียฝันอันผักกันยังไงอีก ฝันเห็นผัก
ป่าไม้มันกลางมองแล้วถูก
พี่สแตมจะ
นี่
แผลมันอยู่ปลายกว่า
นี่เนาะ มันเด่นเลยเนาะ ฝันไม่ผักไม่เหม็นแต่ว่าถ้าแกฝันยังแป๊บเดียวอยู่มันเป็นเบอร์แต่ฝันอยู่ฝันเดียวมีเป็นเบอร์หรอก
ดีสิคุณพี่
ปลาสองตัวให้ปลาชอบเลย
พี่น้ำใสหนูเข็ดแล้ว
ปลาไม่ได้เจอคือฝันแม่น
สแตมไม่ต้อง
แต่ว่า
แต่เกี่ยวกับปลา
อารมณ์ดีก็เจ้าหญิงนั่นแหละนั่น
กบ
เขาอยากกด
น้ำแล้วสูงไม่ชอบของสูง
ปลาก็กบถ้ากบก็แม่นเจ้น่ะ
อายุหนูไม่ถึงเลยต้อง
ถ้าเป็นปลาก็แม่น
พอได้
อายุน้องยังไม่ถึงเลย
แดงมาแดงคนฝันแม่นมาแล้วฝันมาเจ้าปลาเลยสองตัวเนี่ย เนี่ยอยู่นี่แหละปลาของตาเลยนี่แหละ ฝัน
เดี๋ยวพอคนทำแค่นั้น
โอ้ไม่ทำไม่ทำ
โอ้โหนี่เลี้ยงไงแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อเลยผมไม่รู้จะไหน
ผมเลยที่แปดสองเป็น
เอามันเดิน ไม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้หรอกจุกนมพี่บอก ปาน้องมาแล้ว เย่เย่พี่ไป อย่าทะเลาะกันค่ะ หนูไม่ทะเลาะกับพี่สแตมหรอกค่ะ หนูไม่ทะเลาะกับพี่สแตมหรอกค่ะ พี่ยายก็ไม่เชื่อหนูแล้วเนาะ หนูอยากให้ โอเค
มันเหนียวหลาย
ลูกค้านะเบื่อนะ ไม่สแตมจะเล่นอันเนี้ย ไม่อยาก สแตมไม่อยากตีกับพี่เขาหรอกสแตมอยากเล่นอันนี้เอามา ไม่ได้สแตมพี่ ของพี่สแตมเล่นอันอื่นได้ไหมพี่ต้องเล่นอันไหน พี่จะเล่นอันนี้สแตมก็เล่นของเล่นอันอื่นสิ ไม่สแตมจะเล่น ไม่ ก็พี่อยากเล่นนะทำไม ไม่ สแตมจะเล่นนะ อะไรกันก็ ไม่สแตมจะเล่นไม่สแตมจะเล่น อย่าหัวร้อนใส่พี่นะเอามา ไม่หนูจะ ไม่หนูจะเล่นหนูจะเล่น ให้พี่เล่นก่อนสิ ไม่หนูจะเล่นหนูจะเล่น ให้พี่ยืมได้สิของพี่ น้องเล่นอันอื่นได้ไหมให้พี่เล่นด้วย ไม่หนูจะเล่น
กินทำกินเขามีไก่เด้อ
จ้ะ
โอเคไม่ไกลพอ
พอแล้วโอเค